สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลานคนเมืองแห่งนี้ทุกท่านค่ะ ขอเสียงหน่อย ที่แห่งนี้บอกอยู่แล้วว่าเป็นลานคนเมือง นั่นหมายความว่ามีคนเมืองกรุงเทพทั้ง 50 เขตมารวมกันอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อ้าว ไม่อยากจะเชื่อ งั้นเดี๋ยวเดียขออนุญาตเช็ครายเขต สะพานสูงอยู่ไหน เสียงมีแค่นี้เหรอสะพานสูงอะโพเขาว่ามาดีนะ มีเสียงแค่นี้เองเหรอ ขออีกทีดูสิ อ่ะ จอมทอง หลักสี่ จตุจักร ธงครูอ่ะ เขตนี้พิเศษหน่อยลาดกระบังอยู่ไหนคะ อ้าว งั้นขอเสียงทั้ง 50 เขตกรุงเทพหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องคะ วันนี้ค่ะ อยากถามพี่น้องกันจังเลยว่าดีใจไหมที่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าดีใจไหม ดีใจไหมคะที่วันอาทิตย์นี้จะมีการเลือกตั้งสก.เพราะอะไรคะพี่น้องเพราะเราไม่ได้มีการเลือกตั้งผู้ว่าและการเลือกตั้งสก.มากว่า10 ปีแล้ว พี่น้องคะ หลายๆคนค่ะ มาถาม ว่าหน้าที่ของสก.คืออะไร ทำให้ตัวเดียเองรวมถึงพรรคเพื่อไทยค่ะแล้วก็ผู้สมัครสก.ของพรรคเพื่อไทยทั้ง50คน เราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพว่าหน้าที่ของสก.นั้นคืออะไรและเราจะไปทำงานร่วมกับผู้ว่ากทม.ได้อย่างไรบ้างนั่นเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่น้องนั่นเพราะว่าการเลือกตั้งที่จะถึงนี้จะมีคนที่เป็น first voter หรือผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนให้สก.ครั้งแรกเนี่ยถึงเกือบ 700,000 คนเยอะไหม เยอะไหม ที่มันเยอะเพราะว่าหัวหน้าคณะรัฐประหารเขาไม่ยอมให้เรามีการเลือกตั้งสกกันไงคะพี่น้อง คำถามถัดมาคือ แล้วยังไงแล้วเขาจะทำงานกันยังไงพี่น้องคะเดียอยากให้พี่น้องมองไปทางด้านซ้ายมือของพี่น้องค่ะ ขวามือของเดียเห็นตึกนี้ไหม ตึกนี้เรียกว่าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ที่แห่งนี้ค่ะพี่น้องที่จะเป็นที่ทำงานของผู้ว่ากทมที่จะเป็นที่ทำงานของสกหรือสมาชิกสภากรุงเทพรวมถึงเป็นที่ทำงานของข้าราชการประจำค่ะซึ่งเราจะมีปลัดกรุงเทพมหานครค่ะพี่น้องเป็นหัวหน้าส่วนราชการที่จะคอยรับเอานโยบายของผู้ว่ากทมนะคะให้หน่วยงานราชการต่างๆที่อยู่ภายใต้กทมนั้นเข้าไป ปฏิบัติตามซึ่งรวมถึงเขตทั้ง50เขตด้วยเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะพี่น้องจะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกคือมี first voter ถึง 700,000 คนเยอะใช่ไหมพี่น้องคะเยอะใช่ไหมนั่นเพราะว่าคณะรัฐประหารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะพี่น้องคะไม่ยอมปล่อยให้เราชาวกรุงเทพมหานครได้มีโอกาสเลือกผู้ว่าแล้วก็เลือกสกเป็นของตัวเองดังนั้นการเลือกตั้งในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ค่ะจึงเป็นการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็การเลือกตั้งสกครั้งแรกของคนถึงเกือบ 700,000 คน แต่โชคดีค่ะพี่น้องคะว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ของชาวกรุงเทพเราเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งทางตรง ผิดกับการเลือกนายกรัฐมนตรีของเราทั้งประเทศที่ต้องไปผ่านด่านสว250 คน การเลือกตั้งผู้ว่ากทมของเราก็ใครได้คะแนนมากที่สุดคนนั้นก็ได้เป็นผู้ว่ากทมไปซึ่งอันนี้ถือว่ายุติธรรม แต่ทางกลับกัน นายกรัฐมนตรี พรรคที่ได้เก้าอี้ในสภามากที่สุดพรรคนั้นกลับไม่ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะต้องไปผ่านด่าน250 สวอันนี้ก็ไม่ยุติธรรม กลับมาที่เรื่องกรุงเทพมหานครของเราค่ะพี่น้องอย่างที่เดียบอกไปว่าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครทางด้านนี้จะเป็นที่ทำงานของผู้ว่ากทมเป็นที่ทำงานของสกและเป็นที่ทำงานของข้าราชการประจำซึ่งนำโดยปลัดกรุงเทพมหานครซึ่งจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการค่ะที่จะคอยรับเอานโยบายจากผู้ว่ากทมเนี่ยไปปฏิบัติซึ่งสำนักงานเขตต่างๆที่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครต้องขึ้นลงอยู่บ่อยๆเนี่ยแหละก็ต้องรับเอานโยบายจากผู้ว่ากทมนี้ไปด้วย อำนาจเยอะไหมพี่น้อง เยอะไหม พี่น้องคะ ที่เดียบอกไปศาลาว่าการบอกออกเป็น3ส่วนเดียขอพูดถึงผู้ว่าก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ ผู้ว่ากทมนี้ค่ะ เขามีอำนาจในการที่จะจัดทำนโยบายต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นคนทำงบประมาณว่างบประมาณที่รัฐบาลส่งมากว่า 100,000 ล้านบาทต่อปีนั่นน่ะจะเอาไปทำอะไรบ้าง และเป็นคนวางแนวทางการแก้ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องในแต่ละเรื่องอำนาจเยอะไหม เยอะไหม แล้วงบประมาณกว่า 100,000 ล้านบาทเยอะไหมคะ เพราะเยอะและเยอะและเยอะนี่นะคะพี่น้องคะเราถึงไม่สามารถที่จะให้ผู้ว่ากทมทำงานอย่างเป็นอิสระได้ หน้าที่ของสก.จึงต้องเข้ามาค่ะ หน้าที่ของสก.ค่ะพี่น้องคือเราจะเข้ามาตรวจสอบพิจารณาการทำงบประมาณและการทำงานของผู้ว่ากทม ว่างบประมาณที่ผู้ว่ากทมจะส่งไปในแต่ละหน่วยงานนั้นเหมาะสมไหม เมื่อส่งไปแล้วถูกนำเอาไปใช้แก้ปัญหาตรงตามจุดที่เป็นปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องชาวกรุงเทพไหม เมื่องบประมาณลงไปแล้วสก.จะคอยตรวจสอบว่าหน่วยงานนั้นๆใช้งบประมาณของพี่น้องอย่างโปร่งใสไหม แบบนี้แหละค่ะ เพราะสก.มีหน้าที่สำคัญคือการตรวจสอบการทำงานของผู้ว่ากทม ตรวจสอบการใช้งบประมาณของผู้ว่ากทมตรวจสอบการใช้เงินของหน่วยงานราชการทำให้คนที่พี่น้องต้องจะเลือกเข้าไปเป็นสก.นั้นยิ่งต้องเป็นคนที่พ่อแม่พี่น้องไว้ใจใช่ไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหมขอเสียงหน่อยใช่ไหม เพราะว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องที่ละเอียดเรื่องอำนาจของผู้ว่าเป็นเรื่องที่มีอำนาจมากดังนั้นเรายิ่งต้องใช้คนที่มีความละเอียดมากๆเข้าไปทำหน้าที่แทนเราในสภากทมใช่ไหมคะ พี่น้องคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะนอกจากสก.จะมีหน้าที่พิจารณานะคะการใช้งบประมาณและการทำงานของผู้ว่ากทมแล้ว ตัวสก.เองค่ะยังมีหน้าที่ออกข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร พี่น้องอาจจะสงสัยข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครคืออะไรอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่เห็นเข้าใจมันคือกฎหมายค่ะพี่น้องคะมันคือกฎหมายที่ใช้กันอยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละเช่นพี่น้องอาจจะมองไปทำไมตึกตรงนั้นน่ะถึงสร้างได้แค่นั้นเองมันสร้างสูงสุดได้แค่นั้นเองเหรอมันสร้างเกิน10ชั้นได้ไหมไม่ได้เพราะข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเขากำหนดไว้เช่นนั้น เราจะเอาที่ตรงนั้นจอดรถได้ไหมทำไมปล่อยให้ว่างอย่างนั้นขอจอดรถได้ไหมไม่ได้เพราะข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเขากำหนดไว้อย่างนั้นเราจะขอใช้ที่ตรงนี้ทิ้งขยะได้ไหมไม่ได้เพราะข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครกำหนดไว้เช่นนั้นเนี่ยค่ะข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครคือกฎหมายที่เราชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้ร่วมกันอยู่ในขณะนี้ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครคนที่อยู่ปทุมธานีเขาก็ไม่ได้ใช้คนที่อยู่อยุธยาเขาก็ไม่ได้ใช้มีแต่พวกเราชาวกรุงเทพมหานครนี้แหละค่ะที่ใช้ ดังนั้นค่ะหากว่าพี่น้องคนไหนนะคะเห็นว่าข้อบัญญัติข้อนี้ข้อกฎหมายข้อนี้ที่ใช้ในกรุงเทพเนี่ยมันล้าหลังแล้วมันควรจะแก้ไขมันควรจะเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถที่จะบอกตัวสก.เองได้ว่าอันเนี้ยมันล้าหลังแล้วนะมันจำเป็นต้องแก้ไขประเทศเพื่อนบ้านโลกอื่นเขาไปกันถึงไหนแล้วจะต้องร่วมกันแก้ไขก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ข้อที่3ค่ะนอกจากจะตรวจสอบงบประมาณนอกจากจะออกข้อบัญญัติแล้วค่ะกลไกในการทำงานของสก.ก็มีความใกล้ชิดกับประชาชนค่ะพี่น้องคะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ ทุกตารางกิโลเมตรทั้ง50เขตทั่วกรุงเทพมหานครค่ะจะต้องอยู่ในมือของตัวสก.ค่ะสก.จะต้องรับเอาความเดือดร้อนในทุกๆตารางกิโลเมตรของพ่อแม่พี่น้องชาวกทมเพื่อประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้รับการแก้ไขอย่างเร็วที่สุด ชอบไหมคะเรื่องนี้ใช่เรื่องอะไร ขยะตรงนี้ส่งกลิ่นเหม็นเมื่อไหร่กทมจะมาเก็บไฟตรงนี้ไม่มีความส่องสว่างเลยเมื่อไหร่จะมาเปลี่ยน ตรงนี้น้ำไม่ระบายเมื่อไหร่จะมาลอกท่อเรื่องเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องที่สก.จะต้องรับไว้เพื่อที่จะนำไปประสานกับหน่วยงานต่างๆให้เข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นแบบนี้แล้วสก.สำคัญไหมคะ สำคัญไหม แต่น่าเสียดายค่ะพี่น้องกว่า9ปีที่ผ่านมาค่ะ เราไม่ได้มีสก.ที่มาจากการเลือกตั้งของพ่อแม่พี่น้องประชาชน สก.ที่มาจากการเลือกตั้งหมดวาระไปเมื่อปี 2557 หลังจากนั้นค่ะมีคำสั่งคสช.แต่งตั้งคน 30 คนพี่น้องคะขึ้นมาทำหน้าที่แทนเพื่อเป็นสก. 30 คนนี้ค่ะเป็นคนที่ทำงานแต่ในห้องแอร์เป็นข้าราชการระดับสูงอ่ะไม่เคยมาเคาะประตูบ้านแล้วถามพี่น้องว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างน้ำไหลดีไหมไฟส่องสว่างหรือเปล่าไม่เคยมาเคาะประตูถามพี่น้องว่าวันนี้ไปโรงเรียนมาคุณภาพการศึกษาเป็นยังไงบ้างไม่เคยมาเคาะประตูบ้านแล้วถามว่าถ้าท่านเจ็บป่วย โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านคือที่ไหน30 คนนี้ไม่รู้แม้แต่ว่าวันนี้ค่าแรงขั้นต่ำของกรุงเทพของคนกรุงเทพมหานครคือเท่าไหร่คะพี่น้องขอเสียงโห่ให้คนพวกนี้หน่อยแล้ว พี่น้องคิดดูละกันว่าเราต้องอยู่กับคนพวกนี้มาถึง 9 ปี เท่านั้นยังไม่พอค่ะพี่น้องคะนอกจากเราจะได้คน 30 คนที่มาจากคำสั่งคสช.แล้ว เรายังได้ผู้ว่ากทมที่มาจากมาตรา 44 นั่นหมายความว่า 30 คนเป็นเหมือนตรายางสแตมป์อนุญาตให้ผู้ว่ากทมที่มาจากมาตรา 44 ทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ โดยที่ไม่คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลย ขอเสียงโห่หน่อยแล้ว แบบนี้เอาไหม เอาไหม พี่น้องคะ 9 ปีค่ะ ที่กรุงเทพมหานครถูกแช่แข็ง อยู่กับการไม่ได้รับเลือกตั้งสก.และผู้ว่า 9 ปีที่เราถูกแช่แข็งอยู่กับคณะรัฐประหาร วันที่ 22 พฤษภาคมค่ะ คิดในใจค่ะ คิดในใจ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน เคยได้ยินไหม ท่องคำนี้ให้ดีค่ะ เพราะถ้าวันที่ 22 พฤษภาคม พี่น้องเดินเข้าคูหาไป แล้วพี่น้องเลือกคนผิด ชีวิตพี่น้องจะเปลี่ยนไปทันทีเลยนะคะ เพราะนั่นหมายความว่าพี่น้องจะอยู่กับสก.ที่ใช้ไม่ได้เป็นเวลา 4 ปีเต็มเหมือนที่พี่น้องอยู่กับสก.ที่คสช.แต่งตั้งมา 9 ปีอย่างนั้นนะ เอาไหม เอาไหม อย่างนั้น 22 พฤษภาต้องเลือกสก.ที่มาจากพรรคอะไรคะ พรรคอะไรคะ พรรคเพื่อไทยตอบโจทย์ค่ะพี่น้องคะ วันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยค่ะสก.ของเราทำงานอย่างหนักสก.ของพรรคเพื่อไทยเราค่ะ มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเข้าไปตรวจสอบการทำงาน พิจารณาการทำงาน การใช้งบประมาณของผู้ว่ากทม.สก.จากพรรคเพื่อไทยค่ะ เรามีความเหมาะสม เพราะเรารู้ถึงปัญหาถึงแก่นแท้ของทุกข์ของพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ เพราะเราลงพื้นที่กันทุกวัน เราอยู่ติดกับพี่น้องประชาชน สิ่งต่างๆที่พี่น้องประชาชนได้ระบายได้พูดออกมา ทุกอย่างเราเอามาทำเป็นนโยบาย และแน่นอนค่ะสก.ของพรรคเพื่อไทยค่ะ เรามีคุณสมบัติและมาพร้อมกับนโยบายดีๆ ที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกมิติ พี่น้องคะ 22 พฤษภาคมค่ะ สิทธิ์และเสียงอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ อยากให้พิจารณาค่ะ เลือกสก.จากพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยค่ะ มรดกที่เรามี มรดกที่เราได้จากคนไทยทั้งประเทศ นั่นก็คือความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นว่าหากพรรคเพื่อไทยหาเสียง หรือหากพรรคเพื่อไทยพูดอะไรไว้ เราจะสามารถทำได้อย่างที่พูด การเลือกตั้งครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ ทุกนโยบายที่เราใช้หาเสียง ไม่ว่าจะด้านการศึกษา ด้านการสาธารณสุข ด้านสังคม ด้านการคมนาคม ด้านเศรษฐกิจ ทุกอย่างค่ะ ต่างเป็นข้อผูกพันที่หากสก.ของพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้งเข้าไปแล้ว เราจะต้องทำมันให้ได้จริง ดังนั้นค่ะพี่น้องคะ ขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยได้รักษามรดกคือความเชื่อมั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ไว้ใจเพื่อไทย เลือกสก.เพื่อไทยให้ชนะขาดทั้งกรุงเทพมหานครค่ะ ขอบพระคุณค่ะ